แจ้งเตือนข่าวฝนในช่วงเช้าของวันนี้นะครับเป็นเช้าวันที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศทั่วไปทั่วไทยดูแล้ววันนี้ก็มีเมฆเป็นส่วนมากสำหรับช่วงเช้ามาดูที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับสำหรับภาคเหนือก็จะมีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีฝนตกอยู่อมก๋อยนะครับอมก๋อยแล้วก็แม่สอดบางส่วนนะครับก็จะมีฝนตกในช่วงเช้าของวันนี้และก็พื้นที่อื่นๆนะครับสำหรับภาคเหนือก็จะมีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็บางพื้นที่ก็จะโล่งๆอาจจะเห็นแสงพระอาทิตย์ในตอนกลางวันของวันนี้มาที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีเมฆบางส่วนแล้วก็มีแดดจัดในตอนกลางวันนะครับหลายพื้นที่อยู่นะครับที่มีแดดจัดในตอนกลางวันสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มาต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับสำหรับภาคตะวันออกก็จะมีฝนนะครับตกอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับจันทบุรีนี้ตกบางส่วนนะครับแล้วก็พื้นที่อื่นสำหรับภาคตะวันออกก็จะมีเมฆบางส่วนแล้วก็อาจจะมีท้องฟ้าโล่งๆนะครับบางพื้นที่สำหรับภาคตะวันออกนะครับกรุงเทพและปริมณฑลก็โล่งๆนะครับไม่มีอะไรในตอนกลางวันของวันนี้ก็จะมีเมฆบางส่วนแล้วก็มีแดดจัดในตอนกลางวันนะครับสำหรับกรุงเทพและปริมณฑลไปที่ภาคกลางก็จะมีเมฆเป็นส่วนมากบางพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีแดดจัดบางพื้นที่เช่นกันนะครับตะวันตกก็ไม่มีอะไรนะครับโล่งๆมีแดดจัดในตอนกลางวันนะครับสำหรับวันนี้ลงไปใต้ก็เมฆบางส่วนนะครับที่จังหวัดยะลาอาจจะมีเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบนะครับแต่ว่ายังไม่พบกลุ่มฝนนะครับในช่วงเช้าจนถึงเที่ยงนะครับภาคใต้อย่างไรก็ดีนะครับวันนี้อากาศร้อนหลายพื้นที่ขอให้ทุกคนโชคดีในวันนี้สิ้นสุดการรายงานขอบคุณครับ